ขอโอกาสโอ้โหมาดิ เฮ้ย แม่งโคตรเอาอ่ะ โอ้โหยังไม่ทันเลยอะไรเลย คุ้มแล้วแหละ เฮ้อเรียบร้อยครับ โอ้โหจบแล้วนะคะ ราชินีมังกรมันเกิดนะรางวัลก้อนโตนะคะรางวัลก้อนโตซุปเปอร์นะคะ 1,384 บาทโอ้โหแม่งโคตรเอาอ่ะเกมเนี่ยนะเอ้ยบอกแล้วอย่าให้มันเกิดนะท่านผู้ชมนี่ bet 10 บาทเองนะโอ้โห สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่า Dragon Hatch นะคะอ่ะโอเควันนี้นะคะเราก็เข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยและทุนอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะตารางอัตราจ่ายก็ขอไม่อธิบายแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะมา bet 10 บาทนะเพื่อนเรามาดูกันนะคะแต่อย่าลืมนะคะสำหรับใครนะที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะไม่แนะนำให้รับชมหรือทำตามนะ ไป ก็มาดูกันนะคะว่า 1,000 บาทเนี่ยนะคะจะทำกำไรให้ได้เท่าไหร่นะPG นะช่วงนี้แม่งไม่รู้เหมือนมันเป็นอะไรนะท่านผู้ชมโอ้โหโคตรจะเงียบเลยนะ ว่าจะไม่มาก็ไม่มานะ ฮึบ ดูมันว่าวไปป่าไป100ไอ้บาเอ้ยไปเทอร์โบเลยนะเอาดิ กดเทอร์โบเลยหัวร้อนละ หัวร้อนละ เทอร์โบไปเลยจ้าเทอร์โบไปเลยจ้า ฮึบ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  มาดิ งานด่วนนะครับท่านผู้ชม เคยเห็นงานด่วนนะ ไปรัวๆกันเลย สวยสวยสวย ที่สวยไม่ใช่ <laughs> แม่งว่าวหมดเลยนะท่านผู้ชมฮึบ สวยจัดไป จัดไป ฮึบ จัดไปดีรออะไรล่ะครับ สวย ก็มาดีครับท่านผู้ชมโอ้โห แน่นอนนะคะเกมนี้ สวยดิ แน่นอนว่ะเกมเนี้ย ฮึบ โอ้โหราชินีเกิดนะท่านผู้ชม มาดิโอ้โหมาดูกันนะคะจะเป็นยังไงนะโอ้โหสวย ฮึบโอ้โห600เข้าไปแล้วไอ้บ้าเอ้ย ยังไงยังไม่จบ โอ้โหแม่งโคตรเอาอะ ฮึบ มา จัดไปวัยรุ่น ฮึบ ก็มาดิครับโอ้โห ฮึบสวยโหมีโอกาสไหลต่ออีกนะ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ยังไงขอโอกาสโอ้โหมาดิ เฮ้ย แม่งโคตรเอาอ่ะ โอ้โหยังไม่ทันเลยอะไรเลย คุ้มแล้วแหละ เรียบร้อยครับ โอ้โหจบแล้วนะคะ ราชินีมังกรมันเกิดนะรางวัลก้อนโตนะคะรางวัลก้อนโตซุปเปอร์นะคะ 1,384 บาทโอ้โหแม่งโคตรเอาอ่ะเกมเนี่ยนะ บอกแล้วอย่าให้มันเกิดนะท่านผู้ชมนี่เบ็ด10 บาทเองนะโอ้โห สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากลองเล่นก็สามารถนะคะเข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะเรายินดีบริการนะจ๊ะ โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเกมนี้แม่งโคตรเอาอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะห้ามพลาดเสมอนะเกมนี้นะ ต่ออีกนิดนึง คลิปมันสั้นเกิน ไปดิ แจ๋วไปเลยแจ๋วไปเลย ฮึบมา ฮึบมา สวย วายมาอีก โอ้โหก็มาดิครับ โอ้โหรางวัลก้อนโต314 บาทอะท่านผู้ชม โอ้โหแม่งโคตรเอาเลยนะเกมนี้นะคะว่าจะแจกก็แจกนะคะบ่นมันนิดเดียวเองนะมันแจกให้เราเลยนะท่านผู้ชม เอาว่ะ เอาเรื่องนะเกมนี้ พอเราได้เราก็ชมมันนี่แหละนะพอเราเสียเราก็บ่นมันมันถึงจะแจกเรานะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอาอีกสักนิดหนึ่งสิ แจกโหดอีกสักนิดหนึ่งเป็นไรวะ ฮึบขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงท่านผู้ชม ขออีกนิดนึงได้ไหม โอ้โหน่าจะไหลต่อ สวย มา โอ้โหทำไมกบไม่มาวะ อีกสักนิดนึงนะโอ้โห30เยอะไป20พอ20พอ20พอ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากลองเล่นก็ เข้ามาสอบถามมันก่อนได้นะคะเรายินดีบริการเด้อ สวยจัดไปวัยรุ่น จัดไปครับ ฮึบ สวยงามมาดี สวยดีครับแบบเนี้ยโอ้โหก็มาดี ฮึบ โอ้โห โอ้โห ราชินีมังกรเกิดอีกแล้วท่านผู้ชม มา อะไร แค่เนี้ย โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย380อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะราชินีมังกรเกิด2รอบรอบที่2ไม่ได้เลยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิมชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วงมีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วก็ไม่แล